สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน iFlowsoft ในระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ App Store กดค้นหาและพิมพ์คำว่า iFlowsoft นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน iFlowsoft กดดาวน์โหลดและทำการติดตั้งค่ะ เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน iFlowsoft หน้าแรกจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นค่ะ 1. การตั้งค่าในครั้งแรกก่อนการใช้งาน 2. การลงชื่อเข้าใช้ระบบงาน 3. เลือกบทบาทการใช้งาน 4. ระบุเงื่อนไขในการค้นหาหนังสือ 5. เลือกฟังก์ชันการใช้งาน กด Skip และกดไปที่ไอคอนฟันเฟืองเพื่อตั้งค่าการใช้งานค่ะ ช่องแรกช่องเว็บไซต์ พิมพ์คำว่าสารบรรณ .prd.go.th/archive ช่องหมายเลขเครื่องไม่ต้องทำการปรับเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น จากนั้นพิมพ์รหัสผู้ใช้หรือ username ที่ใช้งานในอินทราเน็ต โปรดใช้ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทุกตัวนะคะ จากนั้นกดลงทะเบียน เมื่อกดลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะแสดงคำว่าทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มดันค่ะ ในกรณีที่พิมพ์รหัสผู้ใช้งาน และลงทะเบียนแล้ว ระบบแสดงคำว่าไม่สามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบได้ เนื่องจากฐานข้อมูลมีปัญหา แสดงว่าเกิดจากการพิมพ์ช่องเว็บไซต์ผิด ให้ตรวจสอบในช่องเว็บไซต์ด้านบนค่ะ ในกรณีที่พิมพ์รหัสผู้ใช้งานและลงทะเบียนแล้ว ระบบแสดงคำว่า รหัสผู้ใช้งานนี้ไม่มีสิทธิ์ในการใช้งาน แสดงว่าเกิดจากการพิมพ์รหัสผู้ใช้งานผิด หรือไม่เคยใช้งานในระบบสารบรรณ ให้ตรวจสอบในช่องรหัสผู้ใช้งานค่ะ เมื่อกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดทดสอบเชื่อมต่อสารบรรณ เมื่อขึ้นสีเขียวแสดงว่าเชื่อมต่อสำเร็จ กดไปที่ไอคอนแม่กุญแจเพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอิน จากนั้นพิมพ์รหัสผู้ใช้หรือ username และพิมพ์รหัสผ่าน password จากนั้นกดเข้าสู่การใช้งานระบบ iFlowsoft ได้เลยค่ะ